ด้วยเขามีมือถ่าย
เอาไปยกนิ้วหน่อย yes เราทำคลิป โอเค
ขอให้มี
เอาเป็นวิดีโอ
ซึ่ง
ครับ พี่ต้น <laughs> ถ่ายวิดีโอกัน โอ้ยผมมาครั้งก่อนเนี่ยเรื่องอย่างนี้เลยเข้าไม่ได้ไม่ได้ครับ เสียงพ่อพ่อมาก
ใส่อะไรมา
ฮะ
ใส่อะไรมา
ใส่ยาง <laughs> ครับ อ่าครับลุง อร่อยไหมพี่ น้ำแข็งใสกับอะไรนะพี่ อ๋อขนม ขนมไทย
กายกายปลากายกาย ปลากาย
<laughs> มีทางเดินได้ไหมเละ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ท่านมาที่นี่ด้วยละท่านยังวางไว้เลยลูก
จำพยายาม เอารูปไหมเย้วิดีโอวิดีโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สุดยอด มือสั่น ครับป๋า